กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณโจ Channel ก็อยู่ในเกม Viking Rise นะ ก็คลิปเมื่อกี้ที่ผมอัพโหลดไปก็ลืมเปิดไมค์นะ คุณผู้ชมว่าสอนเนี่ยปลดล็อกทหารเนี่ย โอ้โหสุดยอดเลยพูดไปตั้งเยอะลืมเปิดไมค์นะอ่ะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนว่าเราจะปลดล็อกทหารในเขาเรียกว่าขั้นต่อไปเนี่ยจะต้องทำยังไง อย่างเช่นผมต้องการที่จะปลดล็อกนี่ทหารระดับคลาส Bow Hunter นะ Bow Hunter เนี่ยก็เป็น Marksman อันนี้ก็เป็นคลาส sniper นะ ก็นี่เป็นอะไรเนี่ย Glory Sharp Shooter ป่ะ วิธีการปลดล็อกนะ ก็มาที่สถานศึกษาใช่ป่ะ แล้วก็เข้ามาที่วิจัย จากนั้นเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยก็กดมาที่ทหารเลย จะสังเกตได้ว่าเนี่ยไอ้พวกเนี่ยที่มันเป็นรูปคนรูปทหารถือเนี่ย นี่คือสายเขาเรียกว่าไงนะ ปลดล็อกเนี่ยเราต้องอัพมาจากนี้ก่อนนะ อัพเป็นขั้นเนี่ยประมาณเวล3นะมันจะปลดล็อก จากนั้นเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขนะ แต่ละเงื่อนไขมันก็แตกต่างกันพอเราปลดล็อกไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็เราก็อัพเรื่อยๆนะ เนี่ยประมาณนี้เลย นี่ก็ปลดล็อก X Browser ก็เรื่อยๆแล้วก็ทำการอัพเลเวลเขาเรียกว่าวิจัยพวกนี้ ตอนนี้เนี่ยของผมเนี่ยก็ถึงขั้นนี้แล้วนั่นเนี่ย โดยเงื่อนไขเนี่ยจะต้องมีสถานศึกษาเลเวล 20 นะ ถึงจะปลดล็อกทหารคลาสเนี่ย X Warrior เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของนี่ไง Blow Hunter คลาสนะ เป็นคลาสนะเขาเรียกเป็นคลาสเนี่ยคลาส Blow Hunter นะ ต้องสถานศึกษาเลเวล 20 นะ ก็ต้องอัพเรื่อยๆนั่นแหละคุณผู้ชม ซึ่งอัพทีนึงเนี่ยมันก็ใช้เวลา นานนะ นี่วิจัยทีนึงเนี่ยโห แต่ว่าบอกเลยว่าไม้เนี่ยเพิ่มทีประมาณ 20,000 นะแล้วก็มีอันนึงที่น่าสนใจก็คืออันนี้นี่ไม้บวกเป็นแสนเลยนะ เนี่ยสถานศึกษาเลเวล18เนี่ย เพิ่มความจุกองกำลังเนี่ย เพิ่มอัพทีนึงอ่ะ คือแบบโหบวกเป็นแสนเนี่ยเยอะมากนะ ก็ ค่อยๆทยอยอัพนะ อัพทีนึงเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะแบบเป็นเดือนเลยอะ ไม่ถึงกับเดือนนะ น่าจะ 4-5 วัน 7-8 วันประมาณนั้นแหละ แล้วก็อัพเรื่อยๆนะ นี่ อันนี้ก็มาเปิดอีกขั้นหนึ่งนะ อันนี้เป็นคลาสอะไรเนี่ย Berserker เนี่ย เป็น Pigman นะ ไม่ใช่ Infantry อ่ะInfantry Attack ก็ถ้าเป็นธนูระดับนี้ก็จะเป็นในส่วนของคลาสMarksman นะ Marksman Marksman สังเกตได้ว่าโอ้โห 200,000 เลยนะถ้าเพื่อนๆอ่ะ อัพทีนึงเนี่ยโหปลดล็อกมัน 200,000 นะ พลังเนี่ย 260,000 เยอะมาก ก็เราก็อัพเรื่อยๆนะ มันก็จะมีเงื่อนไขแหละว่าเนี่ยเราต้อง โถงเท่าไหร่ สถานศึกษาเท่าไหร่ประมาณนั้นแหละ ใครสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ โอเค ก็วันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะ ก็เพื่อนๆมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ได้นะ เดี๋ยวถ้าว่าผมว่างๆก็ จะมาตอบคอมเมนต์นะ เพราะตอนนี้มหาลัยผมใกล้เปิดแล้วล่ะ ใกล้เปิดเทอมแล้ว ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
I'll dance, Pense à moi, c'est très bien. T'es dans la peau, mashallah. On fait le tour du monde, machallah. T'es pas comme les autres, machallah. Tu penses à moi.